สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
และ SMD Fiber by Slim Me ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
โอเค เราสองคนกลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
สิงห์
สิงห์หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึง 16 กันยายนค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆเลยนะคะ
อือหือ
เดือนกรกฎาคมคุณสิงห์จะเป็นอย่างไรอ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ
เรามาดูกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะว่าราชสีห์จะเป็นยังไง
โอเค ตัวตนคุณเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ดิฉันนะก็เน้นเสียงแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เน้นแล้วนะว่าราชสีห์จะเป็นยังไงในเดือนนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นเดือนวินาศแล้วดาวประจำตัวเขาก็มาอยู่ในวินาศด้วย แต่แหมเหมือนกับโชคช่วยเลยนะ
ค่ะ
ดาวประจำตัวก็มาได้ตำแหน่งใหญ่จะเป็นถึงมหา เพราะ
ก็ไม่งั้นเขาจะเป็นเจ้าป่าเหรอ
ก็นี่ไงเราถึงได้บอกว่าสิงห์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า
อืม ฆ่าไม่ตาย
ขยี้ยังไงก็ยังแบบนะราชสีห์อยู่นั่นแหละ จนตัวเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก้าวดาบค่ะ
ค่ะ
สิงห์
นอนไม่หลับเลยเหรอ
คิดมากอะไรสับรางไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย
อืม อือหือ
แล้วมากับ7ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เราจะบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนวินาศ
ค่ะ
เป็นเดือนที่ดาวประจำตัวเขาก็คือดาวอาทิตย์เนี่ย
อือหือ
มาอยู่ในเรือนวินาศทำให้ตัวเขาเองมีความรู้สึกกังวลรู้สึกว่าคิดหนูคิดดีคิดนั่นรู้สึกว่าเฮ้ยนู่นนี่นั่นกังวลจังเลยแล้วดาวการเงินเจ้าก็เดินเร็วด้วยไงโอ้ปกติเดินช้านี่ก็แทบไม่เหลือ
อืม อ่าฮะ
เดินเร็วนี่โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเราจะบอกว่าดาวการเงินก็คือดาวพุธ
ค่ะ
ทีนี้ดาวพุธเนี่ยจังหวะพักอยู่ในลัคนาพฤษภมันนานมากร่วม 2เดือนพอจังหวะเดินแล้วโอ้โหป่าปาบที่เดินเร็วมากเดินมาเจอกับดาวประจำตัวเลยปะกันแถมเลยอยู่ที่เรือนวินาศทำให้ตัวเขาเองนอนไม่หลับเลยคุณอ้อย
อือหือ อืม ค่ะ
คิดมากเรื่องเงิน
มีเรื่องต้องคิดต้องจัดการ
ก็ไปจัดของใหญ่ไปหลายชิ้น <laughs> เดือนนี้ก็เลยคิดมากหน่อยเอ๊ยยังไงดีหรือมันได้มาก็ไม่ถูกใจนะมันนู่นนี่นั่นอะไรก็
ค่ะ อ่าฮะ
นะไปเรื่อยเลยแล้ว7ถ้วยเนี่ยเหมือนตัวเองก็อยากจะแบบนีดใหม่
ค่ะ
ก็ไอ้เก่าก็ยังไม่นะเพิ่งมาไอ้ใหม่แบบว่าถูกใจก็นีดนู่นนี่นั่นแล้วแถมดาวศุกร์เนี่ยก็มาทับลักด้วยก็มีเสน่ห์มากดาวเกตก็มาทับอีกอุ้ยฉันรู้สึกว่าอะไรกันนักกันหนากับฉันเนี่ยหลายหลายคนก็มาลุมล้อมลุมเล้าทั้งงานทั้งส่วนตัวทั้งเพื่อนก็จะชวนไปเที่ยวอีกเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าสิงห์อะ
ค่ะ
popular สุดๆนะเอาเป็นว่ามาดูการงานเลยว่าสิงห์เป็นยังไง
อ่า การงานของคุณสิงห์เป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะค่ะ
Popular จริงๆเราเริ่มกันที่การงานคุณดวงดีมาก1 ถ้วยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ใหญ่เบิ่มเริ่มเลยเดือนนี้มีงานใหญ่เข้ามานะคะแล้วก็มากับ6เหรียญค่ะ
อ่าฮะ โอเคค่ะ
มีคนมาให้ด้วยก็เพื่อนคุณนั่นแหละรู้สึกว่าเพื่อนเยอะเพื่อนแยะไงเพื่อนก็นำงานมาให้นำลาภผลดีๆมาให้นะ
ค่ะ
เราจะบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเดือนนี้นะดาวการงานของเขาเนี่ยก็คือดาวศุกร์
อือฮึ
ดาวศุกร์นะก็มาอยู่ในเรือนวินาศเป็นราชาโชค
อืม
แล้วมิหนำซ้ำดาวศุกร์ปลายเดือนก็ไม่พ้นเดินมาทับตัวอีก
อืม
งานก็จังหวะดีมากจนทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าเฮ้ยงานมันเยอะอีงานเก่าก็ยังไม่เสร็จอีงานใหม่ก็มาอีกงานอนาคตก็เห็นลำไรและ
ค่ะ
การงานดีอย่างต่อเนื่องแล้วจังหวะดาวพฤหัสที่เล็งรักด้วยนะผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์ลูกค้าก็อุปถัมภ์คนเป็นเจ้าของกิจการน่าอิจฉามากช่วงนี้เราจะบอกว่าเขาสามารถที่จะเขาเรียกว่าต่อยอดได้เรื่อย
อืม เจอคนดีๆมาสนับสนุนมาให้โอกาส
ๆถูกต้องแล้วสำคัญไปในเรื่องของอะถ้าเป็นลูกน้องล่ะลูกเขาเรียกว่าพนักงานประจำเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ให้ความเอ็นดูให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นตัวเองก็ไม่ว่างเว้นเลยมีดาวเกตมาทับลักอีกก็รู้สึกว่าอยู่เฉยไม่ได้ทำงานจนลืมพักผ่อนอาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยเข้ามาเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยซึ่งเป็นเดือนวินาศเราต้องบอกเลย
ค่ะ อ่า
นะแล้วเนี่ยจังหวะมีคนมาให้เราจะบอกว่าคุณเองอ่ะอาจจะมีการติดต่องานจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีมากในเดือนวินาศแบบนี้มันไม่ใช่ว่าไม่ดีกับคุณเลยนะ
ค่ะ
มันเป็นจังหวะที่คุณต้องพยายามโปรยเสน่ห์ให้ได้เยอะๆ
อืม
แล้วจังหวะที่คุณจะต้องหาลูกค้าหรือพยายามต่อยอดอะไรให้ได้เยอะๆด้วย
คือไปตอนนี้คือไปพูดอะไรกับใครก็คือได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะเรามาดูการเงินเลยค่ะที่นอนไม่หลับนี่เรื่องเงินหรือเปล่าเนี่ย
โอเค ค่ะการเงินของคนลัคนาราศีสิงห์เป็นยังไงคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ฮะ การเงินของสิงห์เป็น7เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้เห็นลอยอยู่บนฟ้าฉันจะได้ไขว่คว้ามาไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> แล้วก็มากับราชินีไม้เท้าค่ะภาระก็เยอะเหลือเกินตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจัดมาไม่หยุดเลย
โอเคค่ะ ค่ะ
เราจะบอกว่าสิงห์ มันก็มีส่วนนะเนี่ยที่คุณนอนไม่หลับเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการเงินด้วยเพราะว่าอะไรเจ้าของกิจการการเงินก็ไอ้ที่ไปจัดไว้ก็นู่นนี่นั่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองก็นี้จะจัดอีกไปมองไปส่องไปอะไรเขาเรียกว่ามีที่อยากจะได้อยากจะโดนอีก
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วมิหนำซ้ำตัวเองก็ต้องเอาเงินไปลงทุนอีกโอ้โหรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่กับการจ่ายล้วนๆแต่สิงห์เขามีเงินอยู่ตอนนี้เขาเชื่อดิฉันคุณอ้อยเขาแอบซุกไว้ใต้โต๊ะเป็นกระบุงเลย
ค่ะ อืม ค่ะ มีสำรอง
เป็นกระบุงเลยต้องบอกตอนนี้สิงห์เขาจะไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินแล้วเพราะเขาดูเรามาเกือบ2ปีนี่เขาก็เลยทำให้เขาวางแผนเรื่องการเงินดีมากแต่ยังไงก็แล้วแต่นะเราจะบอกว่าการเงินคุณเนี่ยการงานที่มากับในเรื่องของการเงินตอนนี้มันสัมพันธ์กันอยู่นะเราต้องย้ำว่ามันสัมพันธ์กันอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณเองน่ะจะมีงานกับเงินเข้ามาในช่วงนี้
ค่ะ อือฮึ
balance กันมากๆเพราะฉะนั้นพยายามจัด2เรื่องนี้ให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
นะคะ มาดูความรักเลยค่ะ
โอเคความรักของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เป็นยังไงคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
เมื่อกี้เราบอกว่าสัมพันธ์กันอยู่2เรื่อง
อือฮึ
แล้วมาดูความรักเป็น3ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
มีผลค่ะมีผลนะคะ <laughs> แล้วก็มากับอัศวินไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
เราจะบอกว่าความรักของเขาเนี่ยนะดาวปัตตนิมีดาวพฤหัสมากุมรักอยู่แล้วพฤหัสเนี่ยไปสัมพันธ์กับดาวปุตะด้วยคนที่ไม่มีใคร
ค่ะ อืม
คนที่ไม่มีใครจังหวะนี้ดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนวินาศเป็นราชาโชคช่วงต้นเดือนไปปลายเดือนหน่อยดาวศุกร์เดินทับลัก
อือ ค่ะ
ช่วงจังหวะเดือนนี้ก็มีเขาเรียกว่ามีความสมหวังในเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะ
จะได้เจอคนดี
มีคนเข้ามาคุยหรือแอบคุยหรือแอบส่องหรืออะไรก็มีความสมหวัง
ๆค่ะ
happy อยู่นะแต่เราต้องบอกว่าในเมื่อดาวความรักของคุณเป็นดาวพฤหัสเนี่ยแล้วมันไปสัมพันธ์กับมรณะด้วยพยายามดูให้ดีนะว่าคนที่เข้ามาเขามีเจ้าของหรือยังถ้าเราไปเสียหายในเรื่องนี้มันจะชิ่งมาในเรื่องการงานแล้วการเงินเลยนะเพราะดาวราหูเนี่ยเขาไปสัมพันธ์อยู่ในเรือนการงานด้วยนะแล้วการงานก็มาสัมพันธ์กับการเงินอยู่แล้วสำหรับคนมีคู่ล่ะคะอาจารย์คู่เนี่ยนะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยตอนนี้คือคุณมีเสน่ห์มากกับลูกค้ากับลูกน้องหรือกับผู้ใหญ่หรือกับอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะพยายามอย่ามีปัญหากับคู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะดาวคู่มาสัมพันธ์กับเรือนการงานแล้วดาวการงานก็มาสัมพันธ์กับดาวการเงินอีกเพราะฉะนั้นเราก็ยังคงนิยามเดิมว่าสิงห์ถ้าคุณมีปัญหากับคู่ทั้งงานทั้งเงินคุณแล้วก็จบเลย
ค่ะ งั้นเรามองให้เป็นสิ่งดีๆว่าเวลาดีก็ดีทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคงสภาพของความดีไว้ให้อยู่กับเรานานๆอะไรที่คิดว่าไม่ดีเราก็ไม่ยุ่ง
ใช่ ใช่แล้วเราจะบอก นะเราจะบอกว่าตอนนี้ดาวการงานเนี่ยมีดาวราหูเนี่ยทับลักษณ์อยู่ดวงเดียวไม่มีอะไรมาเอี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ติดต่อกับลูกค้าแล้วแบบว่าจังหวะเนี่ยดีมากๆมันเลยทำให้ทั้งเรื่องความรักกับเรื่องการติดต่อเนี่ยมันสัมพันธ์กันถ้าคุณไม่มีปัญหากับคู่ตอนนี้การติดต่อคุณลื่นไหล
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แถมคุณจะไปขอความช่วยเหลือใครหรืออะไรใครยังไงได้หมดทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก3เรื่องเนี่ย happy มากขออย่างเดียวอย่ามีปัญหากับคู่นะ
อ่า เขา
Okay.
คะ
ไม่กล้าแล้วล่ะฟังฟังบ่อยๆเนี่ย
ฟังบ่อยๆอาจารย์ค่ะที่บ้านมีหิ้งแล้วค่ะ <laughs> นะมาดูบทสรุปกันเลยค่ะ
บทสรุปโดยรวมเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทสรุปนะคะเขาไม่กล้าเหรอคะคุณอ้อยเขาไม่กล้าเขาออกแบบนี้นะคะ The Devil ค่ะ
<laughs>
แอบนะคะคุณ <laughs>
ไม่งั้นจะเรียกว่าสิงห์เหรอ
แอบนะคะคุณแล้วมากับราชาไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
สิงห์เราจะบอกนะที่เราย้ำคุณบ่อยๆเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสไง ดาวพฤหัสที่เล็งรักคุณเป็นอีกหนึ่งลัคนานะเราจะบอกว่าทั้งผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์
อือฮึ
ทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งใครก็แล้วแต่คือเรียกได้ว่าสนับสนุนคุณเป็นที่หนึ่งเลยแหละแล้วแถมเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับคนรับราชการก็คือดีมากๆแล้วแถมดาวคู่ครองคุณก็ไปสัมพันธ์กับการงานเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคู่ดีทุกอย่างคือดีหมด
ค่ะ
เราถึงย้ำเรื่องนี้กับคุณนักหนาไงแล้วเราจะบอกว่าสำหรับคนที่เขาเรียกว่ายังไม่มีแฟนตอนนี้คุณอาจจะได้แฟนในที่ทำงานด้วยก็ได้แล้วเดือนหน้าออกเดวิลอย่างเงี้ยนะแสดงว่าตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของรักซ้อนแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหามันก็ทำให้สองเรื่องนี้รู้สึกว่าจะไปได้สวยแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรักซ้อนเมื่อไหร่แล้วก็จบหมดเลยในขณะเดียวกันคนเก่ากลับมาคนโสดไงถ้ามีถามว่าอาจารย์เนี่ยเพิ่งเลิกกันไปจะมีเกณฑ์กลับมาไหมนี่
อ่า อ่า
ดาวเก่ากลับมาเลยแล้วมีหนำซ้ำออกมากับราชาด้วยแสดงว่าเขากลับมาพร้อมความพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วยแล้วสำหรับการงานคุณออกแบบนี้ใครที่รอตำแหน่งรอการปรับเปลี่ยนอะไรอยู่คุณจะได้เกือบ 100% เลยแต่เราขอเตือนนิดนึงนะดาวพฤหัสเล็งรักช่วงนี้คุณสิงห์ราชสีห์ของเราอาจจะดูอวบๆหน่อย
ให้ระวังการกินนิดนึง
เพราะฉะนั้นก็อวบๆแบบนี้ไปสลิมมีเลยค่ะ <laughs> นะ
<laughs> ไป SMD Fiber by Slim Me เลยค่ะนะคะแล้วก็ฝากไว้เรื่องนึงค่ะ
ใช่นะคะ
วันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนนี้นะคะบ่าย
ค่ะ
2:50 นะคะ ก็คือพบเจอกับ Rita Star Connect ได้ที่ช่องอมรินทร์ทีวี ช่อง 34 รายการ Z Story นะคะ
ไปให้กำลังใจคุณอ้อยด้วยนะคะ
ค่ะ เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ